ครับวันนี้ก็มาดูบรรยากาศ นะครับ
มีปลาอย่างแน่
สถานที่ท่องเที่ยว
ปลาทอด
ของอำเภอโนนดินแดงครับ นี่ เขื่อนลำนางรองครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ปลาโบราณจะเป็นน้ำยำตะไคร่จ้ะ
ก็นะครับ
แล้วก็ราด
ก็น้องตาลกับคุณแม่
อ๋อร้านปลาทอด
กับพี่ๆ แล้วก็คุณลุงนะครับแล้วก็คุณอา แล้วก็น้องลิชา
เอาปลาโบราณตัวหนึ่งสนะ
นี่วันนี้ก็ นี่น้องลิชาครับ
ใส่กล่อง
เป็นน้องสาวของน้องตาลครับกลับมาจากประเทศอังกฤษก็มาเที่ยวที่บ้าน
อย่างเดียวนะคะ
ก็มีโอกาสได้มา
สองโต แม่นบ่
เที่ยวชม
ว่าปลาโบราณตัวหนึ่งแล้วก็ปลาสามรสตัวหนึ่ง
นะครับดูสถานที่เที่ยว
เป็นสองตัว
ของอำเภอโนนดินแดงนะครับก็คือ เขื่อนลำนางรอง นะครับมาดู ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะครับของครอบครัว นะครับ วันนี้น้องตาลก็มากับคุณป้า กับคุณอาแล้วก็คุณลุงคุณย่านะครับแล้วก็คุณแม่ด้วย อ่า วันนี้นะครับ ก็มาชมสถานที่เที่ยวนะครับนี่
แม่แล้วจมน้ำป้อมแปมป้อมแปม
นี่ น้องลิชาก็มานะครับนี่น้องสาวของน้องตาลนะครับนี่เพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษนะครับ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
อาลิชาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
ฮัลโหลก่อนเร็ว
จะยิ้ม
เออ นะครับ อืมก็เป็นเล็กๆน้อยๆนี่ก็คือคุณลุงนะครับของน้องตาล
เคฟู
กลับมาจากฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มันอยู่สวนดอก
โอเค
อยู่สวนดอกเห็นรถมันผ่าน
ครับ ก็คือสถานที่เที่ยวครับ สถานที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดนะครับนี่ ของจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงก็แวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยว นะครับมีคน มาเที่ยวกันนะครับพักผ่อนหย่อนใจ ในวันหยุดนะครับโอ้สวยงามนะครับ นะครับ นะครับ อาหารการกินก็ราคาถูกครับราคาเป็นกันเองครับไม่ชาร์จนะครับ สำหรับวันหยุดนะครับของใครหลายๆคนนะครับที่ไม่อยากไป เที่ยวที่ไหนนะครับก็สามารถแวะมา เที่ยวชมกันได้ครับที่อำเภอโนนดินแดงเขื่อนลำนางรอง นะครับนี่ น้องตาลฮัลโหล ลิชาฮัลโหล ฮัลโหล นะครับ ครับ ก็สามารถมาชมกันได้นะครับ สำหรับที่เที่ยว ลิชา ลิชา ฮัลโหลลิชา นี่นะครับก็เพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษนะครับสำหรับ น้องสาวของน้องลิชา ก็ได้มาเที่ยวเล่นนะครับนี่เป็นการพักผ่อน ก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะครับแวะมาพักผ่อนกันได้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับ อยู่ที่อำเภอ โนนดินแดงนะครับ ก็แนะนำสถานที่เที่ยวนะครับ สำหรับค่ำคืนวันสำหรับในช่วงวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับถ้าไม่มีที่ไปเที่ยว ก็เชิญมาได้ นะครับ
มันเศร้าเสียใจแล้ว ให้เงินมาขานอยู่บ้านหลังเนี้ยให้เงินมาซื้อยา
เด็กๆชอบนะครับเล่นน้ำน้ำใสสะอาดนะครับ